ครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ อันนี้คลิปมาใหม่ใหม่ๆมานะครับ คือเอาหลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญมานะครับ นี่ครับ เนื้อเข้มนะครับ เนื้อแดงเข้มครับ เนื้อทองแดงเข้มครับ เนื้อแบบมะขามเปียกเลยสีเหมือนมะขามเปียก สวยนะครับเนี่ย เปิดอยู่ที่550นะครับ รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ใครสนใจก็โทรได้เลยครับ ครับ 0817816577 นะครับ 0817816577 ครับ สนใจโทรมาเลยครับ ส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับ นี่ขอบตัดนะครับนี่ ส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยครับ เนื้อสวยครับหลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญนะครับ550รวมส่งเก็บปลายทางถึงหน้าบ้านท่านเลยครับ โทรมาได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยหน่อยนะครับ พี่ๆน้องๆครับพี่ป้าน้าครับ นี่ครับ กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ